สวัสดีครับ คนไข้ตรวจงานนะครับ รอบที่สามนะครับ คนไข้ดูกระจกได้เลย เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
หน้าผากเป็นยังไงบ้างครับ
หน้าผากสวยมาก
โอเคขมับขมับโอเคไหมโดยรวมนะครับขมับ
ค่ะ ค่ะโอเค
ได้อ่าได้ทำการร้อยไหมด้วยนะครับ เก็บกรอบหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเติมร่องแก้มนะครับ เติมหน้าแก้มให้ โดยรวมเปลี่ยนไหมครับ ถามจริง
<laughs> น่าจะเข้าบ้านไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าหมาที่บ้านน่าจะขู่อะน่าจะไม่
ครับ
<laughs> น่าจะไม่ให้เข้าบ้านนะจำไม่ได้
ครับ
เป็นยังไงบ้างความ
คนละคนเลยค่ะพี่หมอ
ความละคร
ครับ
อืมน่า
คือชอบไหมต่างจากรอบที่รอบเดิมที่เคยเติมอ่ะที่อื่น
ต่างเยอะค่ะต่างต่างเยอะเยอะเยอะมากเพราะว่างานละเอียดกว่ากันเยอะค่ะอืมเพราะว่าพี่หมอทำทำให้ดูเป็น
อืม
step ด้วยว่าว่าเหมือนกับเออเริ่มดูดเริ่มทำอะไรก็จะบอกบอกบอกทุกขั้นตอนด้วย
ครับ ครับ
อือฮึแล้วก็ที่อื่นจะไม่มีนะคะแบบดูดไขมันมาให้ดูแล้วก็อธิบายอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะไม่มีไม่มี
ครับ
ที่นี่มีอืม
โดยรวม โดยรวม happy นะครับ
ชอบมากตรงหน้าผากค่ะ
คร
โอเค
น่าจะรวยค่ะ
ับ
แล้วก็แก้มสองข้างเท่ากันแล้วเนาะ
<laughs> ผมครับ
ค่ะแล้วก็
โอเคครับ
วีด้วย
ชอบชอบตรงที่วีเพราะว่าเพราะว่าปัญหาเดิมอ่ะของไปมันจะเป็นกระเปาะตรงตรงนี้เอออันนี้อันนี้ยกยกเยอะค่ะยกเยอะแล้ว
ครับ
ตึงเลย
ก็ ใช่ใช่แล้วแก้มเป็นคนไม่มีแก้ม
อืม
อืมอันนี้แก้มแก้มกลมเลยค่ะ
ครับ
อืมอันนี้ถูกใจเนาะ
อืม ถูกใจค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูตอนมันยุบอีก
ค่ะ ทีหนึ่งนะ
อืมแต่แต่จะเข้าบ้านได้ไหม
โอเค
<laughs> ค
<laughs>
โอเค
รับขอบพระคุณนะครับ
จะได้กลับบ้านค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ